น่ากินมากเลย ทำผมสวยๆวันเกิดเขา ทำทรงอะไรดีคะ ทำผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกินไอติมกัน ถึงแล้วค่ะ เมกะ บางนา วันนี้วันเกิดน้องเฟชชี่ ตามใจนางหน่อย วันนี้วันเกิดเขาจะพามาเลี้ยง MK แต่วันนี้คนเยอะมากเลยเพราะมันตรงกับวันหยุดเดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะ
ตอนนี้สำหรับอันนี้แน่เลย
จานนี้
จะใส่ไปเลยไหมลูก เพราะเดี๋ยวมันไม่สุก
ตัดครึ่งไหม พ่อระวังกระเด็น
มีเต้าหู้ปลาด้วย
น่ากินมาก
จานนี้ ว้าว น่ากินมากเลย สุกี้อิ่มแล้วนางก็จะไปต่อที่ปิงซูชั้นล่างนะคะของเมกะ บางนานะคะ นางเดินไปนำหน้าแล้วดิวๆไปแล้ว มากินอะไรอีกคะ
กินไอติมค่ะ
ไอติมร้านนี้เป็นร้านบิงซูนะคะ
ใช่ค่ะ
มีไอติมไหมร้านนี้มีไอติมไหม มีไหมคะพี่แอน
เออ
มีไอติมค่ะ
อ๋อมีไอติมด้วย รอคิวใช่ไหมคะได้คิวที่เท่าไหร่คะ
คิวที่สองค่ะ
คิวที่ 2นะคะ
ใช่ค่ะ
สั่งอะไรคะ
บิงซูค่ะ
บิงซู รสอะไรคะ
เชิญหมายเลข B073
รสสตรอเบอรี่อ๋อ กินได้เลยค่ะ
กินได้เลยค่ะ เอาคุณยายไปถ่ายกับหลานสักรูปหนึ่งเอากินให้ดูกินให้ดูรีวิวใช่ไหมคะ
อ้าวคำสิคำสิ
ทำสิ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลย
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
เยี่ยม Birthday Girl คนนี้ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Birthday นะคะ Happy birthday นะคะ ตบท้ายด้วยเยลลี่นางชอบมาก มีให้เลือกหลากหลายรสนะคะ คนเยอะมาก อันนี้เราซื้อแล้วก็ชั่งเป็นขีดนะคะ แล้วก็คิดตังค์ทีหลังนะคะ เขาก็จะให้บริการด้วยตนเองนะคะ เราชอบรสอะไรก็หยิบใส่ถุงแล้วก็
สนใจไหมคะลองใส่
ชั่งเองนะคะ ค่อยๆเอาไปคิดตังค์นะคะ
ที่อันไหน
ใช่ค่ะ
อันไหนอีกไหม
เอาอย่างละชิ้นเหรอคะ
โคลา
โอ้โห
โอเค
สีแดง
อ๋อเขามีรสของเขาพี่ถ่ายให้หนูดูหนูจะได้รู้ว่าอันไหนรสอะไร
ใช่
เกินไปคนอื่นเขาจะได้เอาลูก
หนูอยากได้อันไหนเพิ่ม
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
โอเค
ว้าว
เออ
ไหนอยากได้อะไรอีกไหมคะ
อะไรโคล่าเหรอ
ใช่ค่ะโคคาโคล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาไปยังเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
pink lemonade แอปเปิลเอายังเอาไหม
ใช่ไหม
เอาไปหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ได้นิดเดียวเองนะพี่ที่
แอปเปิลยังไม่ได้เอาเลย
อ๋อยังไม่เอาเลย
แอปเปิลอันนึง
แอปเปิล
ชั่งดูก่อนนะคะ
1.2โอเค ไปค่ะ
นางก็ยืนรอจ่ายตังค์นะคะ จ่ายตังค่ะ ไหนดู
นี่ก็เป็นเยลลี่อีเกียนะคะ
อืม นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
ชิมให้ดูหน่อยสิ
อันไหนดี
อันไหนดี
อันนี้แล้วกันค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากค่ะ1 ขีด 60 บาทเอง
เอามาน้อยไปเนาะ
และทุกรสเลยค่ะ
โอ้
อร่อยมาก น่ากินมากเลยค่ะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอน้องเฟชชี่
อร่อยมากค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ สำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรกขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ว้าว